สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือแม่วงเดือนช้างป่าแฟมิลี่นะคะ สวัสดีนะคะแม่แม่พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะพาน้องอ้วนกับคุณแม่วงเดือนนะคะ มาทำงานนะคะ อยู่ในป่านะคะ บริเวณแถวแถวในหมู่บ้านของเรานี่แหละค่ะ แล้วก็งานของน้องอ้วนกับคุณแม่นะคะ เป็นคุณแม่ลูกสายธรรมชาตินะคะ ก็จะอยู่ในธรรมชาตินะคะ งานของน้องอ้วนกับแม่ก็คือ อยู่ในป่าค่ะ นี่คือการทำงานนะคะ อยากให้ดูนะคะ นี่คือน้องอ้วนทำงานอยู่นะคะ คุณแม่วงเดือนก็ทำงานอยู่นะคะ กินอ้อยกินกล้วยอยู่นะคะ เวลามาทำงานนะคะ พี่ควานต้องเอากล้วยเอาอ้อยนะคะ มาให้คุณแม่กินด้วยกับน้องอ้วนนะคะ เพื่อให้เขาอยู่นะคะ ให้เขาทำงานกับเราแบบ ให้เสร็จลุล่วงนะคะ ประมาณนี้ ดูนะคะ ดูน้องอ้วน น้องอ้วนก็คันนะคะ คันใหญ่เลย คุณแม่วงเดือนก็กินใหญ่เลยนะคะ อย่างที่แม่ควานเคยพูดนะคะว่าคุณแม่วงเดือนนะคะ กินอะไรก็อร่อยไปหมดนะคะ ช่วงนี้นะคะ กินอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ ทำงานนะคะ นี่คือการทำงาน หลายๆคนนะคะ อาจจะคิดว่า อุ๊ยทำไมทำงานสบายจังเลยน้องบุญเหลือ ใช่ค่ะ สบายมากเลยนะคะ <laughs> งานน้องอ้วนกับคุณแม่ก็คือสบายมากเลยนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วหน้างานมันไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะคะ คือการที่ปล่อยให้ช้างเล่นเป็นอิสระอย่างนี้นะคะ โดยไม่ใส่โซ่นะคะ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ข้อดีน้องอิสระ น้องมีความสุข น้องผ่อนคลายค่ะ ข้อเสียคือน้องจะวิ่งเตลิดนะคะ ไม่ฟังพี่ควานนะคะ นั่นก็คือจะทำให้ยากแก่การจับน้องนะคะ งานของเรานะคะมีอุปสรรคนะคะ หลายครั้งหลายคราวนะคะ อุปสรรคจะไม่เหมือนกันนะคะ แตกต่างกันไปค่ะ บางทีนะคะก็อุปสรรคนะคะ บางทีก็คือ น้องจะไม่ให้จับนะคะ หลังจากถ่ายคลิปเสร็จนะคะ ถ้าน้องหนีตัวเดียว เชือกเดียวนะคะ และจับคุณแม่วงเดือนไว้ก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะคะ แต่ถ้า ไปทั้งแม่ทั้งลูกนี้โอ้โหยากเลยนะคะ ไม่รู้จะไปตามกันตรงไหนนะคะ ก็เต็มป่านะคะ นี่นะคะก็ พาน้องนะคะ เดินทางไปอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้น้องไปเล่นดินแดงนะคะ ดูดากใหญ่ๆนะคะ ดากใหญ่ๆของใครเอ่ยนะคะ อันนี้กำลังนี่นะคะ ให้ดูค่ะว่าเราทำงานในป่าจริงๆนะคะ เป็นแม่ลูกสายธรรมชาติจริงๆนะคะ เดินตามน้องอ้วนแล้วก็คุณแม่วงเดือนนะคะ นี่ก็คือการทำงานของเรานะคะ ในแต่ละวันนะคะ ที่ ก็จะแบบนี้ทุกวันค่ะ แต่ว่า เราจะไป วิวที่ไม่เหมือนกันนะคะ คือแตกต่างกันไปค่ะ ในแต่ละวันนะคะ พี่ควานนะคะ ก็ปล่อยน้องอ้วนกับคุณแม่วงเดือนแล้วนะคะ ให้นางได้เล่นกับลูกนะคะ เล่นแบบชิวๆไปเลย อยากเล่นยังไงก็เล่นไป ดูน้องอ้วน น้องอ้วนนี่ดื้อมากนะคะ ดื้อไม่ดีดื้อไม่ดื้อนะคะ ดูจากคลิปนะคะ ดู รู้ไหมคะว่าน้องอ้วนจะทำอะไร หามุมนะคะ หาที่สูงๆขึ้น จะเล่นของสูงอีกแล้วแน่นอนเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ สไตล์ของน้องอ้วนเหลือนะคะ เวลาทำงานก็จะประมาณนี้ แม่ก็ยอมลูกนะคะ ดู ยืนนิ่งๆนะคะ กลัวลูกจะตกนะคะ ความเป็นแม่นะคะ ความเป็นแม่ก็ห่วงลูกเนาะ ไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าเป็นคนนะคะ ก็ห่วงลูกกันทั้งนั้นแหละค่ะ แต่การห่วงก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวให้น้องกับแม่นะคะ เล่นอยู่แถวนี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับบ้านกันนะคะ ดูคัน คันก็คัน จะขึ้นไปเล่นตรงสูงๆก็จะขึ้นนะคะ น้องอ้วน แล้วก็เปลี่ยนมุมนะคะ เปลี่ยนมุมถ่ายนะคะ ไปเรื่อยค่ะ แล้วแต่ค่ะ ตรงไหนสว่าง ตรงไหนอะไรประมาณนี้นะคะ มันคือการทำงานนะคะ ทำงานยังไงก็ได้นะคะ ให้ช้างแบบ อยู่นะคะ ให้สิทธิ์ลุล่วงนะคะ อาศัยกันนะคะ ซึ่งกันและกันค่ะ เพราะว่าการทำงานนะคะ เราต้องอาศัยช้าง ช้างก็ต้องอาศัยควานนะคะ มันถึงจะไปด้วยกันได้ นี่เห็นไหม ดูคุณแม่ คุณแม่รักลูกมากเลยนะคะ ดูย่อให้ลูกขึ้นนะคะ ดูอ้วน อ้วนดื้อมากนะคะ ดื้อจริงๆ ดื้อมากเลย 3 ขวบแล้วนะคะ นี่คือเหตุผลนะคะที่ เวลาทำงานเสร็จนะคะ จะต้องแยกแม่กับน้องอ้วนนะคะ ห่างจากกันนะคะ ให้น้องได้ทำความคุ้นเคยกับควานคนใหม่นะคะ ซึ่งจะได้ง่ายนะคะ แก่การทำงาน ถ้ายังผูกด้วยกันนะคะ การทำงานจะยากมากเลยนะคะ เพราะว่าน้องจะพึ่งแม่ดู ดู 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 <laughs> ดูความดื้อ เอ้ยเนาะ มีไม้เลี้ยวเนาะไปตีดาก ดูคัน โอ้ยน้องคันหางนะคะ ดูคันหาง ช้างคันหางก็จะประมาณนี้นะคะ หางน้องอ้วนเนี่ย โอ้โห ไม่เหลือชิ้นดีแล้วนะคะ เหี่ยนหมดเลยนะคะ เพราะว่าน้องนะคะ ชอบเล่นหางอย่างนี้นะคะ แม่วงเดือนนิ่งเลย เดี๋ยวพี่ควานเขาจะพาน้องอ้วนกับแม่กลับแล้วนะคะ เล่นแค่นี้นะคะ ก็ตัดช่วงที่น้องเล่นนะคะ ช่วงที่หยุดเล่นนะคะ ให้ แม่แม่พี่ๆได้ดูนะคะ การทำงานของน้องบุญเหลือกับคุณแม่วงเดือนนะคะ ในแต่ละวันนะคะ ส่วนการทำงานนะคะ ของวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ต้องแยกย้ายกันค่ะ เพราะว่าผูกกันคนละที่นะคะ ไม่ได้ผูกที่เดียวกันนะคะ ไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านกัน เดี๋ยวจะไปแยกกันนะคะ ที่ กลางทางนะคะ แล้วแต่นะคะว่าจะแยกกันตรงไหน เดินตามคุณแม่วงเดือนนะคะ ขาคุณแม่วงเดือนนะคะ จะคุณแม่ ที่สังเกตนะคะ จะเห็นว่าขาคุณแม่นะเดินไม่ค่อยถนัดนะคะ เห็นเจ้าของช้างบอกว่าเป็นตั้งแต่ เอาคุณแม่วงเดือนมาเลี้ยงแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ไม่รู้ว่านางไปโดนอะไรมานะคะ ขาเป๋เลยนะคะ ข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่องพลายบุญเหลือแม่วงเดือนช้างป่า แฟมิลี่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อไปนะคะ ไปแล้วนะคะ น้องอ้วนนะคะ เดินไปกับ ควานของน้องแล้วนะคะ การทำงานก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อยู่ในป่า อยู่ในตามทุ่งตามอะไรบ้างนะคะ แล้วแต่สถานการณ์นะคะ ก็ประมาณนี้ เดินไปกับคุณแม่วงเดือนนะคะ คลิปนี้นะคะแม่ควานต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ การทำงานวันนี้ก็ชิลๆมากเลยนะคะ ราบรื่นนะคะ น้องอ้วนไม่วิ่งก็โอเคแล้วนะคะ ปกตินี่น้องจะวิ่งเต็มทุ่งเต็มป่าเลยนะคะ มันก็จะทำให้เราเสียเวลาในการทำงานนะคะ เพราะว่าต้องตามจับน้องนะคะ คลิปนี้แม่ควานไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ